หมวกใส่ก่อนหัวหน้าทานน้ำก่อนอ่ะ
อะไรค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคิดถึงก็ต่อเมื่อ
มีดอกผลผลิต
นี่ จะเจอกันก็ต่อเมื่อมีใจ แต่ละคน เดี๋ยวเราลองจัดตรงนี้
อันนั้นมีออเดอร์ส่งสั่งแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ ค่ะอันนี้สั่งไปเห็นโอ้
ขอสิบปีมีนา
ย โอ้
เอ้ยแม่พูด
ยหัวหน้าเอ้ย โอเคนั่นแหละลูก เปิดสวนเปิดสวนแล้วรอบแรก นั่นแหละลูกแล้วเรียงกระจายกระจายแถวนั้นแหละเดี๋ยวลูกค้าเรา ห้าชุดนะหัวหน้าปีนี้หัวหน้า
แต่ว่าแต่ละคนก็จะถือต้นไม้ไป
หัวหน้าเอาต้นเม็ดไปเลยเอาต้นเม็ดเราเดี๋ยวให้น้องเขาใส่ถุงให้สักห้าต้น
ไปปลูก นี่ไหนจะปลูกมะม่วงเอ้ยปลูกอะไรนะ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
เราเอามาแล้วก็เป็นตามนั้นเลย
ก็จะมีปลูก
ค่ะ เดี๋ยวพี่นิดก็จะได้
พี่วินก็จะเข้าไป หาต้นไม้มาปลูกเพราะว่าเขาให้
เดี๋ยวพี่โทรหาเขาน่าใช้ใช้ไลน์เบอร์ไหนอะเบอร์เบอร์เดิมป่ะ
ลายเดิมแต่ว่าหน่อย
พี่นิดไลน์ไปเมื่อวานเห็นไหม
หน่อย
ไลน์ของ
จริงๆตอนนี้หน่อยน่ะ
ของพชเรา
ใช่ใช่แต่ตอนนี้หน่อยน่ะ ไม่ค่อยถือโทรศัพท์สักเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
ยุ่งอยู่กับจปฐ
ใช่ไหมคะ
พอนั่งดูปฐเนี่ยก็สว่างค่ะ
น้ำ น้ำโอ้ยหัวหน้าขอบพระคุณเด้อน้ำโคกหนองนาเรา
ได้ไหม
ได้สุดยอดจริงๆเลย ได้สุดยอดมากๆอันนี้อันนี้สวนละปักหมุดแท้ๆนะนี่แหละคนปักหมุดเองนะปักปักได้จะพาหลงเด้อ
บอกสิริอย่าพาหลงนะ
มันยังได้นะหัวหน้า
เราใช้รูปเก่าก็ได้อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ค่อยใช้ค่ะ
ไม่ค่อยใช้
ไม่ค่อยใช้ใช่ไหมคะ นอกจากขากลับสองปียังใส่อยู่เลย หัวหน้าคือว่าพี่นิดบอกหัวหน้าถ้าเกิดว่าบอกบอกหัวหน้าเรานะบอกเฉพาะโคกหนองเราก็ไปเก็บภาพต้นส่วนล่างก็ได้ที่ที่นั่น
ต้องถามพี่หวาน
ค่ะน้ำหวานออกทางไหนขากลับ ออกทางภูกระแตไหมเดี๋ยวหนูไปเก็บภาพต้นส่วนล่างไหม มืดไปไหมคะมืดไป
ไม่มืดแล้วค่ะพี่ เสียบคัก
โอ้ยแต่น้ำหวานอร่อยจริงนะกะปินี่ก็อร่อย
อืมนี่เลยค่ะ
ก็น่าลองเลยค่ะ อันนี้ก็จะถ้าเราใส่พริกหน่อยยิ่งอร่อยมากเลยตัวนี้แซ่บๆแล้วกรอบๆเอามาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ อืม แซ่บ อร่อยค่ะ เลยนะคะขอมือเลยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม จิ้มกับกะปิหวานนี่ค่ะอร่อยมาก
คุยลงไปเรื่อย
อื ม
ตุยลงไปตุยข้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
รู้จักไหมคุยอ่ะ
นะมันจะเปรี้ยวพอดีเนาะมันจะอร่อยแบบ อืมตรงนี้ให้ไฟสว่างแสงมันจะได้ ได้ไหมคะ
ผู้ประกอบการผ่านโครงการโคกหนองนาโมเดลที่สามารถที่จะรวมกลุ่มในเรื่องของการแปรรูปไม้ผลในการดำเนินงานกลุ่มได้เริ่มดำเนินการมาเป็นเวลาสองปีปีนี้เป็นเริ่มในส่วนของการเก็บผลผลิตที่จะสามารถส่งเสริมได้ในระยะแรกนี้เราก็มีการส่งเสริมให้มีการไปจำหน่ายในตลาดในพื้นถิ่นในเรื่องของการแปรรูปค่ะส่วนการส่งเสริมในด้านการส่งออกหรือว่าการส่งไปในนอกพื้นที่ที่จะสามารถดำเนินการได้เนี่ยสำนักงานเกษตรจังหวัดเองหรือว่าสำนักงานเกษตรอำเภอได้เข้ามามีส่วนร่วมและบูรณาการการทำงานร่วมกันส่งเสริมให้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยค่ะ
ผลผลิตปีนี้ถือว่า ดีเกินคาดเหมือนกับปีที่แล้วนะคะ เพราะว่า อรอบแรกที่ทางสวนเราตัด ราคามะม่วงดีขึ้นมากเลยอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ แต่ช่วงนั้นคือผลผลิตเราก็ไม่เยอะ ช่วงแรกเราก็ไม่เยอะ แล้วก็จะมาพอรอบสองก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าถึงหก หกสิบห้า หกสิบอยู่ประมาณนี้ค่ะ รอบสองก็ถือว่าราคากลางๆ แต่ณตอนนี้จะเป็นรอบที่สามที่เราตัดอยู่รอบที่สามตอนนี้จะอยู่ที่ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบยืนพื้นนะคะ ตอนนี้ก็เพราะว่ามันก็ชนของทางภาคใต้ด้วยทางภาคกลางเขาออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ